ใหญ่นะคะสามคูณหกอันนี้ก็สิเป็นโรงผักอันเก่า <laughs> อันนี้ก็สิเป็นโรงผักอันเก่านะคะน้อยคักนะคะผักสลัดค่ะ ผักสลัด โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะมาเบิ่งบรรยากาศกันเราก็สิเอากระถางเบี้ยผักนะคะเอามาใส่ตรงชั้นวางเนี่ย อันนี้ก็สิเป็นฟักทองค่ะหลายสายพันธุ์นะคะผักขี้หูดนะคะต้นบักใหญ่แล้ว
สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนนะคะ พบกับช่อง Patthamaไทอีสานค่ะทุกคน คลิปนี้เหมียวก็ได้ถ่ายไว้ตั้งแต่โดนแล้วค่ะเหมียวบ่ได้ลงจักเทียนะคะ เพิ่งเอามาตัดลงนี่แหละค่ะเหมียวได้ถ่ายไว้ตั้งแต่สมัยเหมียวแบบ อ่าเฮ็ดเป็นยูทูบเบอร์แรกๆอยู่นะคะ คลิปนี้เหมียวจะพาทุกคนไปเบิ่งโรงเพาะผักอันใหม่นะคะ ที่สามีไอ้บอกช่างเพิ่นมาติดตั้งให้ค่ะ ส่วนสิได้อันใหม่นะคะก็ปลิวไปหลายอันแล้วค่ะปลิวไปกับสายลมนะคะ ดึงจนว่าหวาดบ่ไหวนะคะ สายลมแบบลมอยู่เนี่ยลมแฮงคักค่ะอยู่เนี่ย ขนาดโรงเพาะผักอันนี้นะคะสามคูณหกเมตรค่ะกำลังพอดีนะคะ
ต้องไปซื้อดินก่อนนะคะ ถึงสิเพาะได้
บ่ใหญ่หลายแล้วก็บ่น้อยหลายค่ะ
อันนี้ต้นหวายบ้านเฮานะคะบ่ฮู้ว่าสิรอดหรือบ่รอดนะคะ อันนี้ต้นบักกูดมัน สามสี่ ปีแล้วค่ะ บ่ทันได้ใหญ่จักเที่ยนะคะ ตอนนี้กำลังแตกหน่อ เนี่ยค่ะ เขาก็สิสร้างดีดีโครงสร้างเหล็กแบบว่าแบบ หนักแฮงนะคะ อันนี้นะบ่คืออันเก่า อันเก่ามันก็สิ มันก็สิบ่หนัก มันสิเบา เวลาลมมากะแบบลมพัดตึงแล้วก็ไปตามสายลมเลยค่ะ นี่ค่ะ เขาก็สิขุดดินอ้อมๆตรงนี้ค่ะ เขาก็สิขุดดินลงข้างล่าง แล้วก็เอาพลาสติกนะลงข้างล่างค่ะ แล้วก็ถมด้วยดินอีกนะคะ เวลาลมมามันค่อยบ่ปลิวนะคะ อันนี้แบบแข็งแรงสุดๆค่ะ
ราคาก็ประมาณ สามพัน ยูโรค่ะ เป็นถ้าตีเป็นเงินบาทก็ประมาณแสนสองกว่าๆค่ะ
นะคะดีใจหลายนะคะ ก็สิไปพาเบิ่งโรงผักอันเก่านะคะ พร้อม อันนี้โรงผักอันใหม่ เดี๋ยวปิดประตูก่อน เพราะว่าตอนนี้มันอากาศหนาวจักหน่อยนะคะ ปิดประตูไว้ให้แบบ ให้ห้องมันอุ่นๆนะคะ ผักมันก็สิได้โตเร็วๆ นะคะ อันนี้ก็สิเป็นโรงผักอันเก่า <laughs> อันนี้ก็สิเป็นโรงผักอันเก่านะคะน้อยคักนะคะ นี่ค่ะ เห็นบ่ที่เหมียวบอกว่ามันปิ๋วนะคะ เอานี่เกาะไว้ เอาลวดเกาะไว้นะคะ ไม่งั้นมันสิลมมามันสิปิ๋วค่ะ ปิ๋วไปทันตาเลย สมมุติลมมาปุ๊บ มันก็สิปิ๋วไปเลยค่ะ มันบ่รอนะคะ พอลมอยู่นี่มันแห้งอีหลี นะ อันนี้ก็เป็นพลาสติกซื่อๆค่ะ มันก็เลยปิ๋วง่ายนะคะ สลัดค่ะ ผักสลัด ผักสลัด ผักสลัดบ้านเฮานะคะ ค่ะไอ้นี่ก็คือซันสแตนเลสที่เหมียวซื้อมาเมื่อวานนะคะบ่ทันได้แล้วเทียแต่ว่าน่ะซื้อมาหกอันนะคะเพิ่งเฮ็ดไปได้สองอันมื้อนี้ก็สิขันน็อตตัวที่สองค่ะมันยังหลวมอยู่นะคะต้องเอาใส่ขันน็อตดีๆเพราะเวลามันก็สิบ่ได้โยกเยกเนาะอันนี้ส่วนอันนี้อันที่เหลือค่ะที่ว่าบ่ทันได้เฮ็ดเทเนาะประมาณอีกสี่อันนะคะความสูงความยาวก็ซ้ำกันเลยค่ะ
เป็นทุกอย่างอีหลีทุกคน ส่วนมากของสำเร็จรูปนะคะ อยู่ต่างประเทศเขาสิบ่ประกอบให้ค่ะ เขาสิให้เราไปประกอบเองอยู่บ้านนะคะ นี่ก็สิเป็นคู่มือวิธีการเชื่อมต่อชั้นวางของนะคะ แล้วก็สิมีน็อตพวกค่ะ แล้วก็สิมีไขควงนะคะ แล้วก็มันก็สิเขียนว่าหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองถึงหมายเลขสิบนะคะ วิธีการทำแบบทำจั่งใดยกเหล็กไปชั้นไปทางใดจั่งซี้แหมค่ะ ถ้าบ่มีคู่มือนี่แบบเป็นไก่ตาแตกเลยนะคะ แบบว่าเฮ็ดบ่เป็นเลยค่ะ ขนาดแบบมีคู่มือยังแบบว่าแบบเบิ่งแล้วเบิ่งอีกอยู่นะคะ บริเวณตรงนี้ที่เหมียวอยู่นะคะ แต่ก่อนมันเป็นคอกหมาค่ะทุกคน พ่อปู่แม่ย่าเพิ่นน่ะเลี้ยงหมาไว้นะคะ ตัวบักใหญ่หนึ่งตอนแรกเหมียวก็ย้านอยู่นะคะ มาบ้านเพิ่นใหม่ๆ โอ้ สวบขาบ่เนาะ ตัวใหญ่คักนะคะ พ่อปู่แม่ย่าก็เอามันขังไว้ในกรงนี่ค่ะ ตรงที่เหมียวอยู่นะคะ แต่กี้มันเป็นกรงหมาเนาะ และซุมื้อพ่อปู่นะคะสิปล่อยออกมันออกข้างนอกค่ะ ให้มันได้แล่นออกกำลังกายนะคะ มันก็สิบ่ได้แบบเครียดเนาะ อยู่แต่ในกรง บ้านแม่ย่าเพิ่นก็มีรั้วค่ะ บ่ให้มันออกเพ่นพ่านไปอยู่ และการเลี้ยงหมาอยู่เมืองนอกนะคะ ถ้าเราไปซื้อหมาจั่งซี้หมาก็สิมีพาสปอร์ตค่ะ แล้วเขาสิใส่แบบชิปไปในคอหมาค่ะ เพื่อให้รู้ว่าแบบถ้าหมามื้อใดเสียจั่งซี้ เราก็สิได้รู้ว่าหมาอยู่ตรงใดนะคะ แล้วถ้าหมาออกจากนอกบ้านนะคะ หมาทุกตัวค่ะต้องใส่ปลอกคอค่ะ ถ้าเป็นหมาอันตรายนะคะ เขาสิสวมปลอกปากไว้ให้มันค่ะ บ่ให้มันแบบว่าให้มันไปกัดคนนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นบ้านเฮาจักหมาไผเป็นหมาไผนะคะ กลับมาเว้าเรื่องหมาของพ่อปู่แม่ย่าต่อนะคะ อยู่มามื้อหนึ่งพ่อปู่เพิ่นก็เลยปล่อยหมาออกจากกรงนะคะ เพื่อให้แล่นออกกำลังกายอยู่สวนเพิ่นค่ะ บัดทีนี้หมู่แม่ย่าก็มาพอดีนะคะ เพิ่นเอาถั่วแขกมาให้แม่ย่าค่ะ เพิ่นก็เปิดประตูให้หมู่เพิ่นเข้ามา บัดทีนี้บ่คิดบ่ฝันนะคะ หมาไปสวบขาเขาค่ะพี่น้อง ตาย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 เหมียวก็บ่เห็นนะคะ ในเหตุการณ์นี้แม่ย่าเพิ่นก็เว้าให้ฟังมื้อนั้นเหมียวบ่ได้อยู่บ้านค่ะ หลังจากมันสวบขาเขาปุ๊บนะคะพ่อปู่แม่ย่าก็เลยโทรให้ทางโรงพยาบาลหมาค่ะ มาฉีดยาให้มันตายนะคะก็สงสารมันอยู่ แต่ว่ามันกัดขาเขาไปครั้งนึงแล้วค่ะพี่น้อง มันน่าจะมีครั้งที่สองนะคะ เพิ่นก็เลยตัดสินใจว่าเออฉีดยาให้มันเลยค่ะ ให้มันจากไปแบบด้วยดีนะคะ และคอกตรงนี้เหมียวก็ได้มาเฮ็ดใหม่นะคะ ทำความสะอาดแบบตกแต่งด้วยไอ้เอาไม้ไผ่กั้นเป็นแบบว่าให้มันสวยงามนะคะ เพื่อให้น้องหมาตัวใหม่ของเหมียวได้อยู่นะคะ เวลาเหมียวสิไปเที่ยวจังซี่เหมียวอ่าถ้าเหมียวบ่มีไอ้คอกแบบนี้นะคะเหมียวก็สิเอาไปโรงแรมค่ะ แต่ว่าโรงแรมแบบโคตรแพงเลยค่ะพี่น้อง คืนนึงเขาคิดอะมื้อละสิบแปดยูโรนะคะ แต่ว่าถ้าเฮาอยู่เกินสามมื้อเสียเขาก็สิลดให้เฮาเหลือสิบเจ็ดนะคะ ต่อคืนนะคะ ทุกคน ถ้าเหมียวแบบเฮ็ดคอกตรงนี้เสร็จแล้วเหมียวก็สิเอาน้องหมาเข้ามาอยู่ค่ะ เหมียวก็สิบ่ได้เอาไปฝากโรงแรมเนาะ มันก็สิบ่ได้เสียค่าโรงแรมคืนละตั้งสิบเจ็ด สิบแปดยูโรนะคะ ถ้าแฟนมาอ้อมคอกให้อีกฝั่งทางนึงนะคะ เพราะว่าฝั่งทางนึงมันบ่มีไอ้ มันบ่มีตะข่ายค่ะ แต่กี้เหมียวเคยซื้อคอกให้หมานะคะ แล้วบัดทีนี้มันประมาณเพียงเอวเหมียวเด้อค่ะ แต่หมาตัวนี้ที่เหมียวมีปัจจุบันนี้นะคะ มันปีนขึ้นได้ปานสไปเดอร์แมนนะคะ ถ้าแฟนอ้อมให้เสร็จ ถ้าพวกเหมียวไปเที่ยวนะคะเหมียวก็สิเอาไว้ในกรงค่ะ แม่ย่าก็สามารถดูแลหมาของเหมียวได้นะคะเหมียวบ่ต้องเอาไปฝากโรงแรมค่ะ แม่ย่าเพิ่นก็สิเอาน้ำแล้วก็อาหารเม็ดให้แค่นั้นค่ะต่อมื้อ เพราะว่าเพิ่นก็อยู่บ้านซุมื้ออยู่แล้วนะคะ
โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาเบิ่งบรรยากาศกันเลย บรรยากาศโรงผักอยู่ในสเปนนะคะ อันนี้เฮ็ดเอง เราก็สิเอากระถางเบี้ยผักนะคะ เอามาใส่ตรงชั้นวางเนี่ยค่ะ ลุยกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฟักทองค่ะ หลายสายพันธุ์นะคะ ผักขี้หูดนะคะ ต้นบักใหญ่เลย
ทุกคนคะเหมียวก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเหมียวหวังว่าทุกคนนะคะมักคลิปของเหมียวแล้วก็การใช้ชีวิตในต่างแดนของเหมียวนะคะไผผ่านมาทางนี้ก็ฝากกดติดตามให้กันเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปให้ทุกคนได้เบิ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งแก้วนะคะ ไว้ใส่เย็นตาโฟนะคะ